สวัสดีผู้ชมด้วยค่ะวันนี้ ผม จะมาหาเกียนหรือแบบ Blox Fruits ผมก็เพิ่ง ฆ่าใครสักคนไปที่ผมจำ ไม่ได้ละใคร จำไม่ได้ละ เสียงเปลี่ยนนิดนึงนะท่านผู้ชม เพราะช่วงนี้เป็นไข้ น่าจะไม่เป็นไข้หรอกมั้ง ฉันไม่รู้เป็นไรแต่ฉันไม่รู้แต่ผมไม่รู้ผมเป็นไร เดี๋ยว ไปหาที่ก่อนนี่ว่ะ ท่านผู้ชมผมมีสูตรนะถ้าใครเล่นในคอมหรือเล่นโทรศัพท์ก็ได้ ถ้าว่าจะแบบไม่อยากกดค้างใช่ไหมท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเลยเยอะ กดไปตรงนี้กดตรงนี้นะจบแล้วเจอก็เลือกไปที่ตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ค้างไว้ เนี่ย นี่ผู้ชมมันจะเลื่อนไปเอง ท่านผู้ชมผมไม่ได้กดนะเนี่ย กด W เว็บ เนี่ยผู้ชมดูดิ แบบกดค้างเลย ดูดิ เนี่ย ใช่ครับตอนนี้ เดี๋ยวขอดูราคา ขาดำดิ ดูราคาขาดำสกีกัน ขาดำ น่าจะราคาเดิมใช่150,000เก็บตังค์ซื้อก่อน ไม่มีคนไปก่อลิง เพราะที่มีคน PVP เยอะที่สุด ที่ผมเคยเห็นนะ ส่วนมากก็ไม่ PVP ที่คนรัสเซียหรอก หรือไม่ก็เกาะกลาง ไปเกาะกลางก่อน ตัวตีแชงคูด้วย ตีแชงคูก่อน เพื่อให้คูเกิด เอาพอดีเลยที่ผมก็มีดาบนะทุกผู้ชมผมเคยสร้างได้แล้ว ถึงก่อนได้เปรียบ ถึงก่อนได้เปรียบ มาผมรอมันไปไกลๆกัน แล้วได้ห่างไกลจากคนอื่น เขาไปอยู่ด้านบนเลย โอ้โหโอ้แรงแรงแรง น้ำแข็งตื่น แต่น้อยผมจะได้เพราะผมเป็นคนเปิดตัวผมเปิดฉากก่อนเนี่ย ท่านเนี่ยผมว่าละ ว่าละผมได้เปิดฉากก่อน PVP ป้องกันตัว อะไรเนี่ย เลิฟ เลิฟไอคี เลิฟไอเค แปลว่าอะไรเขาบอกผมหน่อย งูอยู่น้ำ เรือผมใจคือเรือผม แย่ เล่นมุกไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นมุก เปิดท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดู ถ้าท่านผู้ชมแบบ อยากให้คนอื่นรู้แล้วก็ ใช่ทำอย่างนี้แล้วจากนั้นเขาก็จะได้รู้ว่าเรามาแล้ว ไม่รู้นะทำได้แค่ผลดีหรือเปล่าแต่ถ้าทำได้หลายผลเลยแหละ ลองเซเบอร์ดูดิ เซเบอร์ทำไม่ได้ท่านผู้ชม ใช่เซเบอร์ทำไม่ได้ อู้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  มี น่าจะมีแค่โมจิแล้วที่ทำได้ที่เป็นผลนะ เรือตัวเอง มา นั่นไง ผมว่าแล้วแล้วเป็นคนอยู่ด้านบน ใช่โลกสองโลกสอง อ้อคนเดิม เฮ้ยอันนี้ผลอะไรอะ What ผลอะไรอะ ผลอะไร ลัมเบิล ลัมเบิลผลยาง ไม่ลัมเบิลผมน่าจะผลยาง ใช่ผลยาง ก็จะผลยางหรือว่าท่านผู้ชมอันนี้ ใส่สไปซ์อ่านถูกไหมไม่รู้ เดี๋ยวไปดูแชงคูก่อน ฆ่าแชงคูสักหน่อย ไม่ได้เจอแชงคูนาน เฮ้ยมาได้ไง เอ้า ผู้ชมเขา PVP กันละ ผู้ชมเขา PVP กันแล้ว โอ้ย ไปนะ ก่อนนั้นเขาชูมือกันด้วยผมจะไม่ไป เสียตังค์เพราะเรือนี่แหละ บอสจะไม่เกิดโอเค คุณ โอเคเดี๋ยวทำดิสหน่อย ดูที่มันแดงไหม ก็ไม่ได้แดงนะ มือผมขาด ใช่มือผมขาด ทอง เป็นสัญญาณ โอเคผมจะไม่วันไปก่อนนี้ ก็เท่านี้แหละท่านผู้ชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ดูดิมันชกอีกอะ โอเคชก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย